โอ้โหทำเองทั้งหมดเลยนะเนี่ย อ๊ะ ขึ้นรถอยู่เลยขอเธอพระเจ้าอย่าเพิ่งขึ้นนะ เออ นี่มันปิด ไอ้มดบ้าเฮ้ยจะขึ้นมาทำเหี้ยอะไร ออกไปออกไปออกไปไอ้มดเกรด โอ้ยมดจะพึ่งดิโอ้โหตรวจโควิดไม่ได้หรือ ไอ Netflix มันชั่วมาก My Little Pony ที่เป็น เออ My Little Pony ที่มันเป็นแบบ เออ แบบลายเส้นอะ ที่มันเป็นโพนี่แบบ original อะมันมันเหลือแค่ season เดียวเลยเว้ย ใช่เหมือนแค่ season เดียวเนื่องจากที่ว่าเผลอกด season หนึ่ง เดี๋ยวนะอันก็เพิ่งเปิดออกมานะ อัน เนี่ย ใครมี เอ ไอ เอส บอกเลย เปิด
ให้แม่สั่งข้าวยัง
ยังเลยพี่ยายหนูน้องตรวจโควิดอยู่
ปวดทำไมอ่ะ ปวดทำไมน้องปวดทำไม
ไม่ได้ตรวจมาหลายอาทิตย์แล้วไง
พี่ทายไม่ต้องตรวจใช่ไหม
พี่ทายไข้อยู่ ตรวจ ตรวจเลย น้องทำเองทั้งหมดนี่เลย
พี่ทายตรวจไปแล้ว
โอเค
ขีดเดียวเนาะ
ขีดเดียวรออีกสิบห้านาที
นี่ขีดเดียวจริงเหรอ
เปิด YouTube เลย เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
จะใส่ให้รักใจ
เอ๊ะ what
อะไรของน้องอะนะเพชร อะไรของน้องอะ อะไรของน้องอะ อะไรอะ
ไม่รู้สิ
อะไรของน้องอะ
โอเค
น้องน้องไม่รู้เลย
มันจะ มันจะเปิดอันนี้แหละ ไม่อัปเดต no ไม่ ไม่อัปเดต อัปเดตก็ได้วะ แล้วก็กด
โอ้ อัปเดตดิรออะไร
ยังไม่ได้อัปเดตเลย